สวัสดีวัยรุ่น YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ CRF สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ CRF สามร้อย นะครับผม หลายๆคนอาจจะไม่สงสัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีใครถามผมด้วยนะครับ ว่าสองคันนี้มันต่างกันยังไง แต่ว่าผมก็จะมาทำคอนเทนต์ไปเรื่อยไปเปื่อยของผมนะครับผมว่าไอ้สองคันนี้มันต่างกันยังไงแล้วกันเนาะ โอเคครับผม ก็นี่ซูมให้ดูกัน อันนี้สองร้อยห้าสิบนะครับผม แต่ว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นตัว M นะครับ ก็จะเป็น motard ส่วนนี้สามร้อยนะครับผม อ่า ไอ้สามร้อยที่ผมมีก็เป็นตัว L เป็นวิบากนะครับ อันนี้ตัว M motard ตัว L วิบากนะครับผม อ่า แต่มันก็พอเทียบกันได้อยู่เนาะว่ามันจะแตกต่างกันเยอะแค่ไหนแล้วก็อะไรยังไง ก็หลักๆก็จะมีอยู่ สองสามข้อแหละครับ เอาข้อแรกแล้วกันเนาะ ก็หน้าตาของมันนะครับผม อย่างแรกก็หน้าตามันก็ตัว M ก็หน้าตาแบบนี้ ก็ดูเก่าๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวสามร้อยก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ส่วนผมเนี่ยถ้าให้เลือกนะ แบบไม่ไม่สนอย่างอื่นเอาแค่หน้าตานะ ผมชอบสามร้อยมากกว่านะครับ เพราะว่าหน้าตามันดูโมเดิร์นกว่า แล้วก็มันดูใหม่กว่า เวลาไปแต่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขึ้นกว่าตัว M นะครับ ผมนะครับ หน้าตาแล้วแต่ชอบ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่ เรื่องช่วงล่างแล้วกัน ก็ช่วงล่างจากที่ขี่เนี่ยทั้งสองคัน อันนี้มันเป็นตัว M นะครับ เป็น motard ตั้งแต่เกิด ส่วนเนี้ยมันเป็นตัว L มันจะเป็นวิบาก ก็ถ้าเป็นช่วงล่างของตัว M เนี่ยสองร้อยห้าสิบเนี่ย มันทำมาสำหรับขี่ถนนโดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็จะบอกว่ามันทำได้ดีมากๆ ดีกว่าไอตัว L เนี่ยสามร้อยที่เป็นช่วงล่างแบบวิบากเลยนะครับผม แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกัน โช้คหลังเนี่ยก็เป็นแบบแท่งเดียวแบบนี้ ส่วนโช้คหน้าเนี่ยเป็น upside down ทั้งสองร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยเนี่ยใช้โช้คแบบเดียวกันนะครับผม แต่ว่าน่าจะไส้ในกับการ setup เนี่ยไม่เหมือนกัน ผมสรุปนะครับว่าสองร้อยห้าสิบที่เป็น motard เนี่ยช่วงล่างดีกว่าสามร้อย L เยอะนะครับ มาที่ สามร้อย แอล เนี่ย ช่วงล่างของมันเนี่ย โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย มันเด้งมาก ก็ตอนขี่บนถนนเนี่ย อ่ะ มัน มันสู้ motard ไม่ได้แหละ เพราะนี่มันเป็นรถถนนเนาะ อันนี้รถวิบาก ก็ตอนขี่บนถนนเนี่ย ไอ้สามร้อยเนี่ย มันจะดีดผมเนี่ยออกจากรถตลอดเลย เพราะว่ามันเด้งดึงเด้งดึง เวลาเจอพวกคอสะพานเนี่ย ก็คือมัน มันแย่มากอะ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับช่วงล่างของมันละ โช้คหลังมันเนี่ย ผมก็พูดแล้วพูดอีก ทีนี้ขี่ถนนมันแย่ เอ้ย เขาอาจจะทำมาสำหรับวิบากหรือเปล่า ก็ไปสัมภาษณ์คนที่เอาไปขี่วิบาก เขาก็บอกไม่ดี <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรของมันวะ อย่างไอเนี่ยขี่วิบากไม่ดีแน่ๆ แต่ขี่ถนนเนี่ยโคตรดี แต่ไอเนี่ยถนนผมก็บอกว่าผมขี่ไม่ได้ ไปถามคนขี่วิบากเขาก็ขี่ไม่ได้ ก็ตามนี้แล้วกัน แต่อันนี้ช่างมัน มันเอาไปแต่งเพิ่มได้ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ฮิตๆเลยที่มันจะเป็นจุดใหญ่ๆเลยคือเครื่องยนต์ อ่า อันนี้เครื่องสามร้อย อันนี้เครื่อง สองร้อยห้าสิบ เออ ถ้าดูหน้าตานี้ผมแยกไม่ออกนะเนี่ยว่ามันต่างกันยังไง ทีนี้เขาก็มีการอวยกันว่าไอ้สามร้อยเนี่ย มันแรงกว่าสองร้อยห้าสิบเยอะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่อวยเครื่องสามร้อย ว่ามันแรงกว่าสองร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่า ผมมีมันสองคันเนาะ การอวยของผมก็จะมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อย เพราะว่าผมมีสองคัน ทีนี้ตอนขี่เนี่ย ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่า สามร้อยเนี่ย มันแรงกว่าสองห้าศูนย์ มันแรงกว่าโคตรๆเลย แต่ทีนี้ผมมีโอกาสได้ไปออกทริปกับเพื่อน ผมมาให้เพื่อนขี่ไอ้คันดำเนี่ย แล้วผมเนี่ยขี่ไอ้คันแดง ทีนี้ พอแบบมันเจอทางตรงยาวๆเนาะ ผมกับเพื่อนก็หมอบใส่กันเลยนะ แบบนอนขี่แล้วก็บิดสุดปอกเลย ผลปรากฏว่าผมหนีสองร้อยห้าสิบไม่ออก <laughs> ผมหนียังไงก็หนีไม่ออก แล้วมันมีบางช่วงบางจังหวะ บางเกียร์นะ บางรอบ ที่ผมโดนสองห้าศูนย์แซงด้วย แล้วก็ พอแบบ พอทีนี้มันไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย สุดปอกบิดข้อมือหักกันทั้งคู่เลยนะ top speed แล้วอะ ผมไม่บอกแล้วกันว่า top speed เท่าไหร่ เดี๋ยวมันเป็น เดี๋ยวมีคนมา เอ้ย ผมขับรถเร็ว ผมขับไม่เร็วครับ top speed สองคันนี้ก็ได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ ก็บิดกัน นั่นแหละรอบตัดทั้งคู่ ตึ๊ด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  ก็คือตีคู่กันเลย top speed เท่ากันเป๊ะเลยครับ ผมก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ผมอาจจะคิดไปเองว่า สามร้อย มันแรงกว่า แต่พอมาขี่ซัดกันจริงๆอ่ะ มันหนี สองร้อยห้าสิบ ไม่ออก แล้วก็ top speed เนี่ยมันเท่ากันเป๊ะๆเลย แบบเป๊ะเลย top speed เท่ากันเป๊ะเลย ดูหน้าไมล์แล้วก็แบบ มันหมดสเตอร์แล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่สเตอร์หรือเปล่า อันนี้น่าจะสเตอร์ ไม่รู้อะ สี่สิบ สี่สิบสองมั้ง อันนี้ก็ ก็น่าจะสเตอร์เท่ากัน เหมือนจะเล็กกว่าหน่อยนึง อ่ะ ประมาณนี้ ใครที่บอกว่าสามร้อยแรงกว่าเนี่ย อ่ะ มันอาจจะแรงกว่าก็ได้แหละ เพราะว่าแบบ ซี ซี มันสูงอะ แรงบิดแรงอะไรเนี่ยมันเยอะกว่าเนาะ ตอนขี่ในเมืองเนี้ย ผมก็คิดว่าสามร้อยมันแรงกว่า แต่มันจะมีบางช่วงเนี่ยที่สองห้าศูนย์มันแรงกว่านะ แบบพวกรอบลึกๆอย่างเงี้ย สองห้าศูนย์ทำได้ดีกว่า สามร้อยก็จะเก่งรอบต้น อ่ะผมสรุปให้เลยแล้วกัน ถ้า top speed เนี่ยเท่ากันเป๊ะ แต่ถ้าแรงบิดเนี่ย ผมรู้สึก <laughs> ว่าสามร้อยมันแรงกว่าสองร้อยห้าสิบเยอะเลย ถ้าขี่ในเมืองแบบบิดเอาอะ แล้วอันเนี้ยจะเน้นต้น อันเนี้ยเน้นปลาย อ่ะ จากที่ผมมีทั้งสองคันนะ อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยกันมากที่สุดระหว่าง อ่ะเหมือนเดิมไม่มีใครสงสัยหรอก ผมก็พูดไปเรื่อย <laughs> ระหว่างสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยว่ามันต่างกันยังไง ประมาณนี้ แต่ถ้าใครที่มีสองร้อยห้าสิบเนี่ยอย่าไปน้อยใจว่าจะตามสามร้อยไม่ได้นะครับ ตามได้ครับผม แล้วก็สามร้อยก็หนีไม่ได้ด้วยครับ ส่วนถ้าเอาไปแต่งเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงมันเนาะ มันแรงเท่ากันถ้าแต่งแต่งเครื่อง อ่า ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ผมคิดว่าคนอยากรู้ก็คือ สองร้อยห้าสิบกับสามร้อยซื้อคันไหนดีครับ อืม แค่คลิปที่แล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเอาสามร้อยไปเลยครับผม คลิปนี้ผมก็บอกว่าเอาสามร้อยครับผม เพราะว่ามันมันใหม่ครับ แล้วมันก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย แต่อันนี้มันก็จะเป็นรถเก่าโบราณละสิบปี แต่ว่าถ้าใครจะเล่น motard นะ ผมก็ยัง ก็ยังมีแบบเข้าข้างสองร้อยห้าสิบอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปซื้อล้อด้วย อ่า แล้ววันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัยเนี่ย เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.